ทำเราอยู่เฉยๆ
เหรอ
เออถ้าเราเคยทำแล้วพี่อ่ะเข้าใจอยู่
แซ่บๆครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้แซ่บด้วยที่ไปสอนพามากินข้าวอยู่แล้วมื้อนี้
ข้าวเหนียว
พูดอะ ข้าวเหนียวครับ
บอกตรงๆว่า
ข้าวเหนียวหมูทอด
หนึ่งซุ้มมือข้าวเหนียวเนี่ย
เผ็ดอีหลีค่ะ
เอามากระสอบบางไง
เผ็ดอีหลีมากค่ะเผ็ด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 ยายอ่อน
เผ็ดจนแสบดากเลยค่ะ
พริกทากูหันเฝ้าแล้ว
มีเจฟฟี่เฮียไม่เจฟฟี่เจ้า
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดดิ
เผ็ดหลาย
ขนาดคนเห็นยังเผ็ดเอา
โอ
เออ้
ยเป็ดตายเบาเรื่องตัวนี้
อืม
พูดอะ
เดี๋ยวเอาพริกมาเจ้าซื้อมามันเผ็ดแห้งเลยเนี่ย
บ่นี่ พริกขี้หนู
ครับ มะระ
ตำข้าวปุ้น
ตำยำข้าวปุ้น
อืม
ตำข้นเด้อ คุณพูดอะ
เอาไปการกินแบบอดครับหนึ่งเอาให้เรากินเอา
จะใส่กระเทียมหลายบ่
ก็ต้องกระเผ็ดหลายเนาะ
นี่ให้ไหนพี่การ
บอเรามีอยู่เรามี
กระเทียมหลายๆแล้วมันก็แซ่บ
ฮะ
ขอยอยากให้ทุกคนกินนั่นแหละเด้อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินครับหนึ่ง
กุ้งหอยกับสิใหม่
พูดนะครับพูดทั้งปุ่นเฮียง
มาแล้วเก็บเดียว
ปุ่นย่างกุ้งพี่น้อง
ตำตำหุ้งต่อพี่
โอ้
เออ
ย่างกุ้งสิ
เอา
เมืองหลวง
อืม
อดีตเมืองหลวงพม่า
เดี๋ยวไป
เรามีอยู่เดี๋ยวเรามา
กินเลยพี่กินกันเลย
ย่าง
เราจิ้มตัวนึงมันเผ็ด
จัดไป
อดีต อดีตเมื่อพม่าย่างกุ้ง
เออแล้วสิรอด้าข่อยนี่ล่ะหนูเป็นซองอานซูจีหนูเป็นซองอานซูจีเป็นผู้หญิงเก่ง
เอ อทาย บ่
เออไอ้นั่นน่ะหน้าตาเหมือนนะ
สมองใสหัวใจสิง
อืม
เหมือนในองจางอยู่เนาะ
อยู่ร้านท่องเขาก็
เออ
เออสอบลงมาแล้วเหรอ
เขาก็รอหนูได้พี่พี่รู้ว่าพี่คือไผ่มานะเป็นหยังพี่คือซองอานซูจีผู้นำพม่า
อันนี้
เฮ้ยพี่ต้องดีใจป่ะเนี่ยเนาะพี่หลีมา
เอาเรางามคืออย่างนี้เด้อแต่เราเป็นสาว
หนาคือพี่เลยเพิ่นมาแต่น้องอยู่ร้านท่องมันมา
อืม
อันนี้ทำให้พี่การหน่อยพี่การกับพี่สอนกินด้วยกันนะพี่โอ๊ต
อืม
ค่ะมัน
อืม
ทำเป็นดีใจกับเทียมใจคือสุขภาพตามมาเรื่องการโค
นี่นะ
อ๋อกระเทียมที่เป็นแว่นๆนะนะ
วิด นี่ไงเล็กๆอ่ะ
เออลืมโอ้ยแต่เราลืมหั่นกระเทียมเนาะ
ไม่เป็นไรถ้ากินได้ก็ใส่ไปเลยใส่ผักเยอะๆสะระแหน่ต้นหอมพวกนี้กินกับ
เราก็ใส่ไปละ
เดี๋ยวเรา
แต่มะละ
เนี่ย
ยกเชือก
มะละกับ
แจ้ตรงหลาดก่อนบ่
มะละก็เหลือขาดแล้วเพื่อสุขภาพ
อืม
กินได้ก็ดีใจ
ลาดลาด
กินหมดสลดใจ โอ้เลย
กินได้ก็ดีใจจะตายไปก็บ่ได้กินต้องใส่ครับนี่แหละ
เออ
อืมอืม
เห็นไหมเนี่ยว่าทำไมเขาถึงได้ฉายาแดกกระจายเขาบอกว่าตายไปเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออ
ไม่แม่นแม่นพระยังหรอต้องกระจาย
เออ
ตัวแท่งครูแฝดพระสังกระจายก็คือพระแดกกระจาย
โรงแรมมันก็ดีดีพี่น้องโรงแรม
อืมโรงแรมน่ารักน่ารักเลยบ่อยากย้าย
บริการดีขนาดเลยโรงแรม
พี่สอนนั่งข้างพี่การเลยเด้อน่ะ
เออยังไง
ครับครับครับ
นั่งข้างหลังหลังเมียน่ะ
เลยบ่อยากย้ายไปไสอืม
ครับครับ
นี่
ย่านบ่ได้กินนั่งน้ำกัน
หาแรกเอา
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เห็นทุกคนมีความสุขก็ดีใจ กินได้ก็ดีใจ
คนหนึ่งก็ดีใจแล้วครับมือเพิ่นสิได้ไปหยอดน้ำเต้า
เอาละตำมุ่งแล้วก็ดีละ
เอาพี่สอนกับพี่การมากินด้วยกัน
มุมนี้พ่อมานั่งมุมนี้
ยังมาพี่สอนก็พี่การนั่งน้ำกัน
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึง
พาลูกเนื้อไปอย่างงามแต่พี่การ เห็นงามแต่พาไปกับสิเห็นกุ้งเนาะกุ้งว่าง
อย่าอย่าท่าอย่าท่าอย่าเจ็บกำลังต่ำอยู่
ดูพี่น้อง
เมนูกุ้งแช่น้ำปลาจ้า
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
เพราะถึงน้ำลายมันเอ้ยน้ำลายเป็นไงน้ำตาลมันละลายมันถือว่าแซ่บป่ะ
เออหวานบ่มันละลายยัง
อืม อืม เจ้าชิมบางว่ามันมีความเปรี้ยวเลยบ้าง
เนี่ย อันนี้ทดสอบหนูหนูเป็นคนถนัดไตหนู
เปรี้ยวได้ปะ
น้ำมูกไหลเลยเผ็ดแห้ง
เนี่ยมันดีน่ะ
อืม
ว่าขาสั้น
สะระแหน่ไม่ใช่แค่ลดกลิ่นปากอย่างเดียวนะลดความดันด้วย
เป็นมิ้นท์มิ้นท์มิ้นท์เปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์
ลดความดันทุรัน
จะลดเกือบฆ่าเชื้อในกลิ่นแบคทีเรียในปากด้วย
โอ้ บ่กินหรอกลดความดันสุรัง
ผู้ใดบ่เสียฟังความเมียไหนกินสะระแหน่หลายๆลดความดัน
เอามาคุ้งแบบ
อ๋อสิตำกุ้งใต้ไอ้อะไรก่อน
ทุรัน
อ๋อ
เออนี่เรียกกระตำไหลไหลไปได้หมดน่ะ
แต่ว่าเผ็ดมากหรือว่าไม่ไหว
ฟังปุ่นย่างกุ้งพี่น้องเมืองหลวงเขามาเอาเอามาเก่าวันนะต้องหมด
เปลี่ยนแล้วเป็นบันนาเรไอ้ยังก่อน
ก็ได้อะค่ะ
อยู่ครับ โอ้มันไหม้แล้วเพื่อกัน
พอแล้วใช่ไหม
ย่างกุ้งครับพี่น้องแม่นครับ
เอาอีกสักหน่อยไหมหรือว่ามันจะไหม้แล้ว
ไฟ
ไฟ
มันแรงเกิน
ไฟแรงเกิน
ย่างกุ้งเมืองเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่าพี่น้อง
<laughs>
จำเพิ่นว่าครับครับ
เออ
เมืองหลวงเก่าของประเทศพม่าพะนะว่า
ปัจปัจจุบันมันมันดอไปแล้วมันเป็นดอไปแล้ว
นอบีโดตั้งนานแล้วตั้งแต่อาเซียนเลย
ดอบิดอเด้อ ครับกุ้ง
ปัง
นี่ไงคะ ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
นี่ครับกุ้งสามกิโลพี่น้อง
มือข้าวอู้ย
ล้างก่อนให้มันเย็นก่อนร้อนอยู่จะจับไปไหนแล้ว
เป็นหลูผู้ชายเลย
สามกิโล
มึง
เอ็มเลย
มึงแล้วก็ไปคุ้มไปไทย ไอ้เอาใส่จานไปให้บันเมียไอ้กินเนี่ย
เอา เอาให้แม่บ้านกันนะชุดแรกอ่ะ
เออให้ให้คุ้มแม่บ้านเนี่ย
ไป เออเออ
อืม
อะไร
นี่ไงนี่กุ้งเผาเนี่ย
ลูกผู้ชายตัวแข็งบ่
แม่บ้านเป็นแม่บ้านมั้ยล่ะ
เปลี่ยน
ก็น่าเสื่อน กุ้งมาหลายเลย
บ้านเรากุ้งแช่น้ำปลา
ตั้งแกะเบิ้ลมือ
เออกุ้งแช่น้ำปลาแล้วสักจานหนึ่ง
อืมนั่นนะ
เออกุ้งแช่น้ำปลาครับ
โอ้มันนี่คือได้ บรรยากาศได้กินกุ้งแท้มัน
ต้องขอบคุณกุ้งไงที่เพิ่นมาขายจากสุพรรณ
กุ้งผมไม่กล้ากินมาไหนวะ
ก็
ผู้สาวก็ผมซื้อกุ้งไหม
เอา
อ่า
กินไปเลยจ้ะเอาบ่ได้มาแล้วก็ก็กิน
เอาแต่เนาะ
กะ
เมียไก่นอนนอกห้อง
กุ้งแทนนี่แหละ
กะผู้สาวเก่ามันมีประโยชน์อย่างผู้สาวเก่า
มือถ่ายรูป
นี่กระเด็นใส่กุ้ง
จะมันจะสู้ปัจจุบันได้เหรอ
เดี๋ยวแจ็คเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปยี่บาทดิ
จานเขาบ่งามเลย
ต้องไปซื้อซัปเปอร์แวร์มาใหม่
เบา
พี่รักพี่รักเอาลูกกุ้งสดก้อนย่างค่ะลงน้ำเลือดที่หนูส่งให้
นะ
เอิ้นกุ้ง
เบา
มันจะบอติด
เอิ้นกุ้งอีหยังก่อนเนี่ย
มันจะแบบ
เบาให้เมียอันนั่นซื้อดอก
โหหยิบไม้มา
การ์ตูนในเมียถึงให้สุดแล้ว
พี่ไม้อยู่ไม่ไม่อยู่
ไม้เบิดเราบอกว่า
พี่ไม้อยู่เนี่ย
มีแต่เขาเสียว
มีแต่พี่หม่ำมาดิ
ตัวเดียว
มีแต่เขาเสียวอันเขาเนี่ยเรา
เมื่อวานชูรสซื้อมายี่สิบบาท
ไปบอม
เออบ่พอแล้วสุรน
เลยได้
ผักบ่
กูได้เข่ามาอีกแน่
ขับมาแบบ พี่ลานวายุกูก็กินแต่น้ำเดี๋ยว
กินแค่น้ำเบิดขึ้น
บ้านมันคือกับหิวน้ำจะบ่ลุกมากินแล้ว จนเหี่ยวเซบอนกับประกาศลุกไม่เหี่ยว
เตือนอะไรกินแล้วนะ
เหี่ยวเลยที่นอนยังประกาศลุกได้ยังได้ไอ้
แล้วตำหุงเจพี่
แล้วก็นอนหลับ เจ้าแม่ไม่กินเหี่ยวได้ไอ้
อิ่มค่ะจนเหี่ยวใส่ที่นอนคุณลุก
เออ
คุณบวช
แฟนได้นอนหรือไม่
ฮะ พูดเดี๋ยวไอ้ยะโอ้ยชัดเจนเลยบัดเนี่ย
แจ็คกี้เดี๋ยวโดนขึ้นนะคะ
น้ำตาล
ตาลน้ำตาล
น้ำตาล
โอ้น้ำตาลว่า
ปี๊บน้ำตาล
เดี๋ยวจะโมเมลซะเลย
นี่ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บแล้วก็
เส้นอะไรเส้น
น้ำตาล
น้ำตาล
อะไรเส้นอะไรเส้นหน่อย
จะให้ได้กับพี่สองพันพี่ค่ะสองพันเนี่ย
บางคน บอกกุ้งพี่น้อง
จ้ะ
น้องมาปัง โอ้
ว่าน้ำปาล์มทิพย์ใช้คุ้มนะแล้วปกติไม่หมดนะ
อืม
หาส้มตำกินกันสิพี่
อันนั้นมันบดแสบมันบดอันนี้มันมันมะพร้าวนะมันทำจากมะพร้าวอันนั้นมันเป็นพวกแดงๆแบบว่ามันมันเป็นแบบว่ามัน
จ้า ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเดินไปดูค่ะ
อันนั้นได้ทิ้งเลยอ่ะ
เออ
จ้า
ยังท่านได้ถิ่มอันนี้ยังใส่ได้อยู่
ค่ะจะไปหาดูค่ะพี่
ใครซื้อมารถนั้นไหนทิ้งเลยอ่ะ
จ้า
เออนั่นแหละมันมันแบบว่าไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว
เอจ้า จ้าจ้าพี่นะคะ ขยะ
นี่ถาดงามๆเอาไว้ไม่มีถุงเนาะ
ไม่ได้เก็บหลายรอบเลยอีปอ
ไว้ใส่กุ้งไงถาด
กินกุ้งได้พี่น้อง กินผู้สาวเก่า
สาวเก่ามาสาวเก่า
บอกอยู่ดู
เอาสาวเก่าแล้วเนาะแล้วก็จีเนี่ย
จักสิบอกอย่างเพื่ออะไรจุดประสงค์เนี่ย
ฮอดเนาะ
ก็
คิดฮอดผู้สาวเก่า
เจ้า
เอาขยะใส่นี่แย่ไม่ได้เก็บหลายเทีย
คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย
อะไรนะ เอียงล่ะ
ล้างสไลด์แล้วนะคะ
เนี่ย
น้ำมันอ่ะมัน
นี่คือตำกุ้งไหลสดนะครับ
น้ำมัน มันเก่าแล้วไงไปเปลี่ยนน้ำ
เจ้ากุ้งสดเลย
ไม่ใช่ไหลสดนะไหลไหล
ไหลไหล
ไหลสดตำกุ้งไหลสดนะครับแล้วก็ใส่
ไหลสดไหลปลาไหลอย่างเงี้ยเหรอ
กุ้งกุ้งสดของเราเนี่ยคือเราต้องอ่าแช่แบบว่า
อืม
โซดานะครับมันจึงจะแบบไม่คาวมันจะสุก
แช่เสร็จแล้วกลับมานะ
นะคะ
ร่างเกลือน้ำปลา
อืม
น่าอร่อยมากตำไหลกุ้งสด
ตำหลายที่กุ้งสด โอ้
ตำไหล ตำไหลตำไหลตำไหล
ตำหลายกุ้งสดพี่น้อง
เอา
ลาวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะตักอันนี้ให้น้องเขากินด้วยดีกว่าตำ
เรียบร้อยครับ
พี่นั่งนี่
ไหลให้น้องเขากินด้วยดีกว่า
อันนี้น่านที่ว่ายังไม่หวานให้จานอ่ะ
ตำหลายที่กุ้งก่อน
เอาหนูก็นึกว่าหลับอยู่หนูไม่กล้าเรียกอ่ะมานั่งเลยนั่ง
เองมีจานไหมพี่จะตักอันนี้ให้ น้องๆกินแบบว่าส้มตำ